คำต่อไปนะคะ
Rainbow Wheel นะคะ วงล้อสายรุ้ง Century Butter และคุณภาพของเด็กแต่ละวัยค่ะ มีการติดตั้งห้องสุขา สามารถลงทะเบียนให้ลูกๆได้ ซึ่งพวกเราใช้เวลาประมาณ ทั้งหมด 4 รอบค่ะ เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้ระดับความค่ะ ซึ่งจะเปิดทำงานของเรา ต้องเตรียมพวกเขา ผ่านกิจกรรมพัฒนา
ของเรานะคะจะร่วมมือเด็ก แม่ค่ะ ที่ผ่านมาการสอบภายในโรงเรียนมีการติด สวัสดีค่ะกราบเรียนท่านประธานนะคะ คุณลุงเนวินแล้วก็คุณป้าต่ายนะคะ สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน แล้วก็รวมถึงทีมงานของ Brain School บุรีรัมย์นะคะ ทาง Brain School เราเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยความเป็นเลิศทางวิชาการอย่างเดียวเนี่ยคงจะไม่เพียงพอทำให้เด็กๆประสบความสำเร็จนะคะ เด็กๆควรจะต้องมีความสามารถที่จะจัดการกับข้อมูลที่มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการคิดวิเคราะห์ ประยุกต์ใช้สังเคราะห์ หรือว่ามีการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ นอกจากนั้นเด็ก Brain School เองจะต้องมีความสามารถที่จะต่อยอดข้อมูลด้วยนะคะ Brain School เชื่อว่าเด็กที่ได้ผ่านการเรียนรู้แบบ Brain School เนี่ยจะเติบโตขึ้นมาอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นประชาชนที่มีประโยชน์ของสังคมด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทางทีมงาน Brain School บุรีรัมย์เป็นอย่างยิ่งที่เลือกให้ Brain School เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนที่จะออกมาเปิดสาขานอกกรุงเทพเนี่ยบุรีรัมย์เป็นจังหวัดแรก ๆ เลยที่ Brain School มองนะคะแล้วก็เพราะว่าเรามองแล้วว่าเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพ แล้วเมื่อวันนี้มาได้เจอกับผู้ปกครองมีการต้อนรับที่อบอุ่นนะคะ ก็ยิ่งมั่นใจค่ะ Brain School เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ได้นะคะ ต้องขอบคุณจริงๆกับทีมงานที่ทำด้วยใจทำเพื่อลูกหลานของบุรีรัมย์นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ต้องอุบไว้ก่อนค่ะ เพื่ออะไรคะ คุณป้าต่ายนะคะ ที่ได้ส่วนของงานที่การก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อย ขอขอบพระคุณคุณลุงเนวินนะคะ ที่ท่านให้เกียรติปั๊มฝ่ามือบนแผ่นเพียงผ้าใบเพื่อเป็น ในส่วนของ
ในชีวิตที่อยู่บุรีรัมย์มา แล้วก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะ ทำให้เมืองนี้เปลี่ยนแปลง ทำให้เมืองนี้เจริญขึ้น ทำให้คนเมืองนี้มีความสุขมากขึ้นเวลาทำอะไรก็ขอให้ทำสิ่งที่ ตัวเองรักตัวเองชอบ แล้วเราจะทำมันได้ดีโปรเจกต์ Brain School ซึ่งพวกเด็กๆอยากทำแล้วก็มานำเสนอเนี่ยจนประสบความสำเร็จในวันนี้เริ่มเปิดดำเนินการสำหรับผมผมถือว่านี่เป็นความสุขทางใจครั้งสำคัญของผมที่มันจะนำไปสู่การสร้างเจเนอเรชันใหม่ของเมืองบุรีรัมย์ในการที่จะมีเด็กที่โตขึ้นมีสติปัญญาที่ฉลาดแหลมคมรับรู้เรื่องราวของโลกมากกว่าเด็กๆที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆในประเทศไทยหรือในโลกสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตสำหรับ Brain School สำหรับเด็กที่ได้มาอยู่ที่นี่ความหวังที่ผมตั้งไว้แน่นอนครับก็คือเด็กเหล่านี้จะเติบโตขึ้นมาเป็นทรัพยากรที่จะสร้างเมืองบุรีรัมย์ให้ยิ่งใหญ่ต่อไป เด็กในเมืองนี้ ที่ผ่าน Brain School ไปจะฉลาดกว่าคนรุ่นผม จะเป็นสิ่งที่ทำให้เมืองของเราพัฒนาและเจริญขึ้นอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตแล้วสำหรับคนอายุเกือบ60อย่างผมเนี่ย วันนี้ผมเนี่ยได้ที่พักผ่อนใหม่ที่แบบดีที่สุดสำหรับชีวิตผม นะครับเวลาดู เด็กนักกีฬาเสร็จดูธุรกิจนู่นนั่นนี่เสร็จบ่ายๆว่างๆก็มาอยู่กับหลานๆของอากงที่นี่แหละนะครับแบบเคี้ยวเจ้าดีมีความสุขมัน เป็นความสุขที่ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย นะครับก็บอกอาม่าอากงทั้งหลายแหล่ไว้ว่าว่างๆก็มาช่วยเลี้ยงเด็กที่นี่อะไรเนี่ยนี่ผมก็เริ่มวางแผนบอกป้าต่ายว่าไปกรุงเทพเที่ยวนี้เดี๋ยวซื้อขนม นะครับมาไว้เด็กๆแล้วก็ เราก็มานั่งอยู่กับเด็กๆแจกขนมเด็กแล้วดูที่ว่าระหว่างพ่อแม่เด็กกับลุงเนวิน เด็กจะรักใครมากกว่ากัน ครับก็ขอบคุณที่ทุกคนมาเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ นี่ไม่ใช่แค่ธุรกิจแต่นี่คืออนาคตของ เมืองบุรีรัมย์และอนาคตของลูกหลานคนเมืองบุรีรัมย์เราก็คงโอเพนนะครับ แล้วก็วันข้างหน้าเราจะแข็งแกร่งกว่านี้และเราจะเติบโตกว่านี้ เมื่อสักครู่ก็มอบของที่ระลึกให้กับ เด็กๆที่เขา ตั้งใจมั่นคงเป็นถุงผ้าทุกคนอาจจะคิดว่าผมให้อะไรในถุงผ้า ไม่มีอะไรพิเศษเลยครับเป็นหินที่สร้างปราสาท นะครับก็ให้เขาแข็งแกร่ง นะครับให้เขามั่นคง ให้เขายิ่งใหญ่เหมือนกับปราสาทสายฟ้าของพวกเราขอบคุณมากครับ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะคุณลุงเนวิน
It's the first time Maria at school. So I firstly I choose this school to Maria have contact with all the kids, and secondly to Maria learn English and a little Thai. <laughs> It's a better school I'm liking, so I hope more things will come.
Do you like the facilities?
Yes, I like the teachers, the rooms, everything. Thank you. Welcome. Welcome.
You can see it? Really? How about Im? Im, are you done yet? Yeah. Almost. Now, can you read what is written in there? Very good. Where? How about this one? Oh, excellent. Again, louder, please. What is it? Yay! Great job, Patty. How about Im?
แบบสะอาดสะอ้านปลอดภัย
Yourself, What's your name? Introduce yourself then. Yeah, then just say hello. Hello.
My name is Pranida Siriwattana. My name is Paris Chanakaiwat. Hello, my name is Sarawit Singh. Hello, my name is Tata Tirawat.
Yeah, good.
Hello, my name is Titi Olada.
And how old are you?
I am 6 years old.
And you, how old are you?
I am 8 years old.
And you? 10 years old. And Patty, how old are you?
I am 8 years old.
And you, how old are you?
I am 7 years old.
And Nina, how old are you?
Hello, say hello.
What's your name? Tajan, how old are you? Oh, so good. <laughs>